สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ท่อใบเดียวเพราะใส่สองใบไม่ได้ คือวันนี้ผมจะลองเอาท่อผมมาสับขอยรามทุกคนก็คือเบื่อเสียงนี้แล้วอ่ะอันนี้มันเป็นของผมมันเป็นพาหมกตะแกรงทุกคนขอยรามเนี่ยก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ
ใช่ใช่
ก็คือมันเป็นพาหมกอะไรนะ
เหมือนหมกกึ่งเปิดอะ
คล้ายๆหมกกึ่งเปิด ก็คือแบบผมเบื่อเสียงนี้ก็เลยจะลองสับออกมาแล้วก็จะลองเอาไปวิ่งดูว่า มันจะวิ่งดีกว่าเดิมหรือเปล่า คือท่อผมอ่ะผ่าหมกตะแกรงคอท่อยี่สิบห้ามิล
แต่ปลายเดิม
ปลายท่อเดิม
เหมือนมันจะอันอันอะ
อืม
มันดูเหมือนจะวิ่งไม่ออกเพราะมันอันอันอะ
ปลายเท่าเดิมเจอขอยรามคอท่อเคยวัด
ไม่รู้ยี่สิบแปดหรือสามสิบ
คอท่อของผมอะเคยวัดขอยรามแล้ว ไม่ใช่ยี่สิบห้าแน่นอน น่าจะยี่สิบแปดหรือไม่ก็สามสิบส่วนปลายปลายเท่าไหร่ ปลายก็ใหญ่อยู่นะ
ป่ายประมาณยี่สิบห้า
อืมก็ประมาณนี้ทุกคนก็คือวันนี้ผมมาที่บ้านพ่อรามเลยก็คือ ตอนเปลี่ยนอ่ะ ผมอาจจะแบบถ่ายนิดเดียวนะเพราะว่าเปลี่ยนกันเองอาจจะนานหน่อย แล้วพอเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวจะลอง ขับให้ดูว่าเสียงจะเป็นแบบไหนก็คือ แล้วผมมันไม่ได้ทำลูกไงแล้วแบบใส่ท่อดังกว่าเดิมอ่ะตัวนี้มันจะวิ่งได้เปล่า โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนทุกคน นี่นะทุกคนตอนนี้ก็กำลังถอดนะครับ ก็คือท่อหอยรามมันเป็น คอสวมนะทุกคน มันเป็นคอสวมก็คือ จะถอดง่ายกว่า แต่ของผมอ่ะมันเป็นคอตรงเลย คือมันเชื่อมติดกับท่อเลยอะ คอตรง คือจะถอดยากหน่อย
One eternity later.
ทุกคนครับก็คือตอนนี้เกิดปัญหาครับก็คือ แม่งเหลือน็อตตัวเดียวคือน็อตยึดท่อตรงด้านหลังตรงนี้คือน็อตตัวเมียด้านในแม่งหมุนตาม แล้วคือเบอร์สิบสองอ่ะผมเอามาแค่ตัวเดียวก็คือมันต้องใช้ เบอร์สิบสองอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะยึดน็อตตัวเมียด้านหลังแม่งหมุนตามก็คือ ตอนนี้เกิดปัญหา คือน็อตทุกตัวตอนเนี้ยขันและไขออกหมดแล้วนะขาดแค่ตัวเนี้ยตัวเดียว เดี๋ยวเราหา วิธีแก้ก่อนทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถอดน็อตได้แล้วโง่อยู่ตั้งนานไอ้เหี้ย
นี่เป็นอะไรหลุดปะ รอเชื่อมหลุดไหมเนี่ย
ไหน อ่า
ไม่เป็นไร
นี่แหละทุกคนก็คืออย่างที่ผมพูดก็คือ ท่อผมอะ มันเดินคอเป็นคอตรงก็คือมันจะออกยาก มันจะติดตรงขาเบรกแล้วก็หัวเท้า มันจะออกยาก
โอ้ย คนมันทดเลยไอ้เหี้ย
นี่ครับทุกคน ได้แล้ว นี่คือสภาพท่อกู
เสียงดังแบบไม่เกรงใจใคร
ไอ้เหี้ย สนิมแดกแล้วฮะ
โอ้โห
โหด้านนี้ขาวเลย
โอ้ย โอ้ย เหี้ยอะไรครับ พ่อกูอย่างกลางไอ้เหี้ยแต่เราสนิทแดดด้วยนะ
นี่คอท่อเลยราม
รถไม่ได้ล้างยังเขาทอดเลยยังเลยโคตร
อ่ะทุกคนลองดูนะอันนี้ท่อผมนะอ่ะทุกคนดูปลาย ไปนะ อ่านี่ ปลายเท่าเดิม แต่ขอไอ้ราม
ไปยี่สิบห้า
ปลายยี่ห้าก็คือใหญ่
ไปให้คอท่อมันนะ
ใหญ่กว่าเยอะอะ
ไปให้กับคอท่อมันนะ
เออ ปลายเท่ารามเท่ากับคอท่อผมอ่ะก็เนี่ยรูเท่านี้ประมาณนี้เลย ไปก็ใส่สลับกัน
มีรถเก่งหรือเปล่า
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ใส่คอท่อเสร็จแล้วแล้วก็ ยังไม่ได้ไขน็อตหรือใส่แบบเสร็จสมบูรณ์เลยนะก็คือ
ลองดูก่อนว่าคอท่อรั่วหรือเปล่า
ก็คือจะลองดูก่อนก็คือตอนนี้เอาปลายท่อใส่กับคอท่ออยู่แต่ยังไม่ได้ขันน็อตอะไรจะลองดูเสียงแล้วก็
คอท่อว่าว่าคอมันรั่วหรือเปล่า
เออจะลองดูว่าคอมรัวป่ะแล้วเสียงเป็นไง ลองเลย แน่นนะ
แต่ไม่หอกันเลยเลย ก็เดี๋ยวก็ได้
แล้วเสียงก็ประมาณนี้
แล้วเขาก็เกรงใจเขาเดี๋ยวก็ได้
เออคือนี่อยู่บ้านอยู่บ้านพ่อรามแล้วแบบ
อยู่ในอยู่ในหมู่บ้านไง
เอออยู่บ้านพ่อรามมันเป็นหมู่บ้านที่ บ้าน มันเป็นบ้านบ้านต่อเนี่ยเกรงใจข้างบ้านครับ ดีไม่เบิร์ดเนี่ย คือที่ถอดพักเท้านี่ไม่ใช่อะไรนะคือน็อตตัวเมีย หลังน็อตยึดท่อด้านหลังอ่ะคือตอนขันน็อตตัวเมียแม่งหมุนตามก็เลยแบบ
ก็
ต้องถอดพักเท้าออกมาขันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใส่ท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ร้อยตัวไปไหนวะ
ไม่รู้
หมายไม่ได้
เนี่ยน็อตก็ร้อน อันนี้ก็ใส่ท่อเสร็จแล้วทุกคน มีปลาแล้วไอ้รถก็มีปลาแล้ว
เดี๋ยวดูแล้วกูบอกเลย
ก็ต้องบอกว่าท่อผมกับท่อรามเนี่ยเป็นท่อแท้ครับทุกคนท่อแท้ดูไงก็คือนี่ตรงนี้
มีมอกอง
มันจะมีมอกแล้วเขียนคำว่า Honda แล้วก็เป็นโค้ดอะไรอย่างนี้แหละ นี่อันนี้อันนี้ท่อผมนะที่สั่งเป็นท่อแท้
มันจะดีกว่าท่อสร้างเพราะท่อสร้างมันถ้าไปเรื่อยๆมันจะผุ
อืม นี่ท่อรางท่อแท้ท่อแท้เหมือนกันเห็นปะมันจะมีตามอกองนี้ ประมาณนี้เลย ไม่ใส่แม่งละกันร้อนถอดไอ้เหี้ยน็อตหัวรูด
เออ
หัวเสีย
หกเหลี่ยมแล้วมันไม่ดีละเหลี่ยมมันหมดละ
อืม
นี่ดิแยกจะใหญ่ๆเหลือแค่นี้
อืมเออหัก
เนี่ยมัน ของมันจะเข้าไม่ลึกนะ
นอกจากน็อตที่หัวเสียแล้วยิ่งขันไปอีกเดี๋ยวหกเหลี่ยมอ่ะ
เกียร์มันจะเสียอีกแล้วหกเหลี่ยมมันพังด้วย
เออ หัวหกเหลี่ยมเดี๋ยวจะพัง
พอเข้าไปแล้วมันรูด จากเหลี่ยมๆแม่งกลมหมดอ่ะ
อืม ก็ปล่อยไปก่อนประมาณนี้แหละ โอเคทุกคนก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผมขอขับสักรอบหนึ่งแต่ไม่ซัดนะเพราะอยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านไง
อยู่ในหมู่บ้านเกรงใจครับลองสตาร์ทก่อน
เดี๋ยวมันดัง ใช่ แน่นนะ แน่น ไปเลยไปเลย
โอ้โห
เก้าเดี๋ยว เก้าเดี๋ยว พ่อรถไปอ่ะ พ่อรถไปอ่ะ พ่อไม่อยู่เนี่ย
เอาจริงปะ ตอนเปิดคันเร่งอ่ะแล้วถ้าแบบบิดบิดมากๆอ่ะลั่น
ดัง
ก็เคยพูดไปแหละมันเป็นแบบเหมือนพาโหมดกึ่งเปิดอ่ะเออก็คือ
กึ่งมากึ่งเปิดอะ
คือโหมดกึ่งเปิดก็คือแบบพอพอเปิดคันเร่งอ่ะพอรอบมาแล้วเปิดคันเร่งอ่ะบิดเนี้ย มันจะลั่นนิดนึง
อืม แต่น่าจะวิ่งดีอยู่ดูทรงแล้วนะ
อืม
แต่ที่แต่แต่อยู่รถมึงเสียงโคตรแน่นอะ
แต่เสียงแน่นเคสทนคลิปนี้ก็มานี่ครับก็ถ้าใครอยากเห็นผมใส่ท่อนี้แล้วก็เอาลองไปซัดหรือจับจีอะไรเงี้ยก็กดไลค์และคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ทุกคนก็มาเปลี่ยนท่อสับท่อแล้วก็ฟังเสียงประมาณนี้ก็วิ่งได้อยู่สำหรับลูกลูกลูกเดิม แล้วใส่คอท่อใหญ่มา
พอเท่าใหญ่เพราะมันออกต้นจะออกโล่งหน่อยท้ายมันจะมีรีดหน่อยหน่อย
ก็ได้อยู่ทุกคน